ค่ะ ต้องตื่นกันก่อนอย่าหลับลึกอยู่กับชีวิตจริงเดี๋ยวจะมาซื้อที่บุรีรัมย์สองพันไร่
จะเอาจริงๆใช่ไหมเดี๋ยวหาให้เลย
ใช่เดี๋ยวขอแล้ว ไม่เดี๋ยวรับบริจาคก่อน
เอาอุ้ย แรงมาก
แรงมากจะรับบริจาคก่อน
เฮ้ยแรงมากทำไมทำอย่างนั้นอ่ะ
ไปเทคโอเวอร์สนามช้างได้เลยไหมอารีนา
อุ้ย
ได้ไหม
ขอบริจาคไปอ่ะ
ขอดูขอดูแลต่อได้ไหม
ทำบุญไปเก้าบาท
ไม่อยากได้สนามช้างอ่ะ
จริงเหรอ
มีที่ดินเขากระโดงไหม
เดี๋ยวถามเนวินให้ เดี๋ยวถามลุงเนวิน
โอ้ยแรงมากแรงมากทุกคน
แรงมากเลย
ล่าสุดจะเข้าบุรีรัมย์ไม่ได้แล้วนะแรงมากเพราะแรงเกินไป อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ไปเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ก่อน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  อ่ะไปกวนมีทอดมีสองพันสองร้อยท่านใครอยากฟังเรื่องดีกดตะกร้าก่อนเดี๋ยวมีเรื่องมาเมาส์มามอย
อ่า
เมื่อคืนเลยจะนอนอยู่แล้วประมาณตีสอง
อุ๊ย เอาดีๆมันคือเรื่องอะไรอ่ะ
มีทายาทของอดีตไวยาวัจกรวัดพระบาทน้ำพุส่งข้อความรัวมาก
อุ๊ย
บอกว่าพี่แพรรี่ผมอยากพูดสองวันมานี้รู้สึกแบบอึดอัดมากเพราะว่าถูกสังคมโจมตี
โอ้ วาย
ว่า ทายาทของอดีตไวยาวัจกร พยายามจะฮุบที่ดินวัดซึ่งความจริงไม่ใช่แบบนั้น
วาย วายแรงมาก
ความจริงไม่ใช่อย่างนั้นนะคะตามที่เขาอ้างนะคะใช้คำว่าตามที่เขาอ้างส่วนจะเป็นยังไงกดตะกร้าก่อนแล้วเดี๋ยวอ่านให้ฟังเล่าให้ฟังถ้าใครยังไม่ได้อ่านหรือใครยังไม่ได้ทราบ
อ่า ยังไม่ได้รู้เออ
ไม่ทราบเรื่องนี้เพราะว่าข้อความค่อนข้างยาวอยู่เดี๋ยวอ่านให้ฟัง
วายแรงมาก แรงมากเอาดีๆ
<laughs> บิวมาก
เอาอยากรู้ก็ต้องกดตะกร้าไง
กดตะกร้าก่อนอ่ะกดตะกร้าก่อนแล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ใช่ ถูกต้องการจะเล่าข่าวแต่ละครั้งเราก็ต้องมี
ไปมัน
ผู้สนับสนุนเราด้วย
อ่ะโหนกระแสเขายังมีตัดช่วงข้อโฆษณาได้เลย
เออใช่ไหม
เอออันนี้ทุเรียนกวนอ่ะไลฟ์นี้สนับสนุนโดยทุเรียนกวนแพรรี่
อ่า ไปทุกคนกดก่อนแล้ว
กดตะกร้าถ้าอยากฟังกดตะกร้าก่อนอ่ะขอสิบบ้านกดตะกร้าเลยถ้าใครอยากฟัง
เอาจริงๆ เมื่อคืนยังอึ้งเลยพอยังอึ้งเลย
ใครอยากฟังเรื่องที่ดินจริงๆที่ดินน่ะสองพันไร่อ่ะถูกถูกแบ่งนะคะไม่ใช่ไม่ได้อยู่ที่อดีตวัยยาทั้งหมด
อุ๊ย ตายแล้ว
รู้สึกว่าอยู่ที่อดีตวัยยาแค่เจ็ดร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบไร่
เฮ้ย
นะคะถ้าฟังไม่ผิดจากเมื่อคืนแล้วจริงๆเขาให้มีเบอร์ติดต่อด้วยแต่ยังไม่ได้โทรไปคุยเดี๋ยวจะโทรไปคุย
อ่า เตรียม
เตรียมนะ
คือมีโค้ดลับอ่ะอ่ะ
มีโค้ดลับแต่ว่าอยากรู้โค้ดลับอะไรกด
เออ กดก่อนเอ
สั่งทุเรียนทอดก่อนแล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
อ
อ่ะคุณโตบุรีรัมย์กดแล้วดูสินค้าหมายเลขหนึ่งแล้วไป
เออไปช่วยกันหน่อยเลยทุกคน
มาขอทุเรียนทอดก่อนตอนนี้ขอทุเรียนทอดสักสิบบ้านก่อนแล้วเดี๋ยว
อ่ะ ขอสิบบ้านก่อน
และเดี๋ยวเล่า คุณแพรรี่อยู่กับน้องฟอร์ดยิ่งมั่นอะไรอะไรวะยิ่งมั่นคงทำงานเป็นทีมแน่นอนอยู่แล้วจ้าเราทำงานเป็นทีมเพราะว่าเราคือมิจฉาชีพ
เออ
มิจฉาชีพต้องทำงานเป็นทีมค่ะ
อ่ะกดก่อนทุกคนกดก่อน
กดก่อนเลยต้องถ้ากดก่อนถ้าไม่กดไม่ต้องพูดกันเรื่องอื่น
ใช่
ถ้าคุณไม่กดคุณไม่ต้องมาคุยกับดิฉันเรื่องอื่นค่ะเออ
อ่าถ้าอยากรู้ว่าแค่กดก่อนถือว่าสนับสนุนกัน
ต้องกดตะกร้าก่อนอ่าทุเรียนทอดอร่อยมากขอบคุณค่ะนั่นแหละขอสิบบ้านก่อนเลยเนาะ
อ่าขอสิบบ้านก่อนแล้วเราเริ่มประเด็นเลย
ขอสิบบ้านแล้วเดี๋ยวโค้ดลับมา
จริงแต่เมื่อคืนยังอึ้งเลยนะ
อ่ะโค้ดลับอักษรย่อลอลิง
อุ้ย
อุ้ย
จะพูดเลยเหรอ
เออเดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวก่อน
เอาดีๆ
<laughs> เอาดีๆอักษร
อ่ะกดก่อนกดก่อน
อักษรย่อลอลิงเดี๋ยวรู้กันอ่ะไป
อ่าถ้าสิบบ้านพูดเลย
อืม
คือได้รู้ได้รู้ข่าวก่อนใครเลย
กดเลยกดเลย ใช่รู้ข่าวก่อนใครที่นี่ที่แรก
เออ ยังไม่มีคนกดเลย
เร็วกว่าโหนกระแสต้องที่นี่เท่านั้น
กดก่อนทุกคนกดก่อนอ่ะ
กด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 
ขอเป็นออเดิร์ฟก่อนมาหนึ่งบ้านก่อนเร็วอ่ะ
เออหนึ่งบ้านยังไม่มาเลยแล้วจะจะยังไงกันล่ะอ่าหนึ่งพันเก้าร้อยท่านทุเรียนทอดเกรด
ยังไม่มาเลย
เอ พรีเมียมค่ะ
ถูก
สนใจกดตะกร้าสนใจกดตะกร้าเลยพรีเมียมพรีเมียมกดตะกร้าได้เลย
อ่ะกดตะกร้าให้ก่อนเร็วทุกคน
ไป มึงอ่ะอย่าไปพิมพ์อย่างนั้นเนี่ยบาปกรรมมันบอกว่าลิงบิณฑบาต
<laughs> อุ้ย
โอ้ยแรงมากไม่เอา
แรงมากวายแรงมาก
สำนักข่าวกระเทยนิวใช่กระเทยนิวยังคงยังคงปฏิบัติภารกิจและยังคงดำเนินการอยู่นะคะเรายังไม่ได้ปิดสถานีของเรากับกระเทยนิวเรายังคงรายงานแต่ว่าตอนนี้เราเปลี่ยนการรายงานจากข่าวชายแดนมาเป็นข่าว
ยังคงดำเนินการ เออ
มาเป็นข่าววัดแล้ว
ถือว่าเร็วไวมากทุกข่าว
เร็วไวแล้วอย่างเมื่อคืนน่ะงงมากเพราะว่าจะนอนอยู่แล้วเมื่อคืนแบบจะนอนอยู่แล้วอ่ะเช็คไอ้นี่หน่อยเช็คแชทหน่อย
อืม อ่า
หลังบ้านว่ามันเป็นยังไงบ้างนู่นนี่นั่นระวังโอ้หมาโดนเหยียบแน่นอนระวังระวังระวังนะคะเอออ่ะไม่ระวังอะไรวะกูงงอย่าวิ่งนะลูกไปเข้าบ้านมึงจะมาอยู่ตรงถนนทำไมล่ะลูกเอ้ย
อ่า มันรู้เรื่องนั่นน่ะ
แล้วมันจะข้ามถนนไง
ใช่ มัน มันบอกว่ารถจอด
ไปไปไป
เออไหนเห็นไหมล่ะ มันข้ามเป็นอยู่
กดตะกร้าเลยกดตะกร้าเลยกดตะกร้าเลย หนึ่งพันเจ็ดร้อย ท่านกดตะกร้าก่อนนะคะออเดอร์แรกมาหรือยังเดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะคะเช็คก่อน
มายังมายัง
อ่ะมาแล้วมาแล้วอ่ะเริ่มแล้วเริ่มแล้วสองแล้วต้องสิบบ้าน
เอ้ยอ่ะ มาสองแล้ว สิบบ้านแล้วเราเปิดประเด็นเลย
กดตะกร้าเลยแล้วเราเปิดประเด็นเพราะว่ามันเป็นเรื่องใหญ่มาก
ใช่ มันเป็นเรื่องใหญ่
มันเป็นเรื่องใหญ่ระดับชาตินะ
คือแบบใหญ่มากจนแบบเขาต้องขอตัวพี่แพรรี่ไปพรุ่งนี้อ่ะ
เออ พรุ่งนี้
เออ คือปฏิเสธไม่ได้จริง
แล้วเราต้องเจอกัน
ๆ อ่ะ
ไปไหนกันอ่ามาส่งแฟนจ้า
ใช่ครับ
ก็ก็ยังคาใจ
อ่ะ ก็ต้องคาอยู่แล้ว
อ่ะกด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 ตะกร้านะคะหนึ่งพันเจ็ดร้อยท่าน
เดี๋ยวมัน มันยังเล่าไม่ได้ตอนนี้ทุกคน มันต้องกดมันต้องให้กำลังใจสิบบ้านก่อน
ใช่ ใช่ต้องให้กำลังใจกันก่อนนะคะขอสักสิบบ้านใครมีงบมีเงินกดเลยนะจ๊ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยท่านมีงบมีเงินต้องกด
เออ ใช่
เพราะว่ามัน มันสำคัญ
มันสำคัญมาก
เออมันเป็นเรื่องสำคัญ
จริง คือ support เราก่อน เดี๋ยวเราจะเมาส์แบบเต็มที่เลย
ใช่ต้อง support ก่อนจ้ะไม่ support แล้วก็ไม่มีแรงเล่า
ถือว่าได้ของอร่อยกินและได้ความรู้ดีๆไปด้วย
ไม่ support แล้วก็ไม่มีแรงเล่า
อ่า ถูก บอกเลยว่าอึ้ง มีอึ้งแน่นอน คือไม่โม้อยู่แล้ว พี่แพรรี่เป็นคนจริงอยู่แล้ว
มีคนบอกว่าแวะมาสนามบอลใจพระโอ้ไม่ไปนะคะไปทำไมไม่ไปค่ะ ไม่ใช่ที่จะต้องไปนะคะสำคัญจริงอยากกินกดตะกร้าก่อนกดตะกร้าก่อนยิ้มก่อนนี่ค่ะ
เป็นคนไทยนะครับ เราต้องใส่ใจทุกเรื่องราวนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องกดก่อน
อืม
พอกดแล้วเราก็จะรู้ครับว่ามันคือยังไง
ใช่กดตะกร้ากดตะกร้าก่อนเลยไปอ่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยท่านกดตะกร้าก่อนนะคะเขาจอเข้าใจให้ด้วย
เออ อ่ะดู
ขอสักห้าหมื่นใจ
สิบบ้านยัง สิบบ้านยัง
ยังยังยัง
อืม
กดเลยค่ะ
กดก่อนเล่าเลย
กวนมีทอดมีทอดมีกวนมีต้องรีบกดนะจ๊ะเออต้องรีบกดรีบอะไรกันไปเนาะ
ใช่
ไม่งั้นก็ กลางเดือนเงินหมด คนนี้พูดแบบนี้คนนี้พูดแบบนี้ แล้วก็จะวิเคราะห์จากสิ่งที่รับรู้มา
อ่า
แค่นั้นเลย สนใจกดตะกร้าเลย
อืม อ่ะกดตะกร้าก่อนทุกคนแล้วก็เมาส์ต่อเลย
สนใจกดตะกร้ากดตะกร้าเลยค่ะ
มีเรื่องแบบ อันนี้กว่านี้อีกนะ อึ้งกว่านี้อีกนะ
ไป ใจดีกดตะกร้าและชำระเงินกดตะกร้าและชำระเงินได้เลยจ้ะ
อ่า
ไป เดี๋ยวจะพูดทุกเรื่องค่ะจะพูดทุกเรื่องจะพูดทุกเรื่องเท่าที่พูดได้
อุ้ย
นะจ๊ะหนึ่งพันห้าร้อยท่านหนึ่งพันห้าร้อยท่าน
แรงมากอุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วอีก
อ่ะอ่ะมาแล้วมาแล้วเออมาแล้วอีกสามบ้านไป
อีกสามบ้านนะอีกสามบ้านเริ่มเลย
อีกสามบ้านเริ่มเลยหนึ่งพันห้าร้อยท่านนะจ๊ะ
เริ่ม อีกสามบ้านเริ่มละเลงเลยครับทุกคน
วันนี้อาจารย์ตินไปออกโหนกระแสนะคะทุกคนใครได้ดูบ้างดิฉันก็แบบแอบ love love อาจารย์ตินอยู่เพราะเป็นคนที่แบบให้ข้อมูลอะไรได้ดีมาก
ถูกถูกพี่แพรรี่แบบ
เป็นคนพูดอะไรได้ดีให้ข้อมูลอะไรได้ดี นะคะใครได้ดูบ้าง กดตะกร้าได้เลยกดตะกร้าได้เลยกดตะกร้าไม่เป็นอ่าไม่เป็นไรจ้ะกดไม่เป็นไม่เป็นไรเอาไว้ก่อน กดตะกร้าไม่เป็นไม่เป็นไรนะคะหนึ่งพันห้าร้อยท่านใครกดเป็นกดเลย ใครกดเป็นรีบกดใครกดเป็นรีบกดใครกดเป็นรีบกดกดเลยแค่นั้นเลยจบ ไป ไปไปไป อ่าดูอยู่ค่ะ
โอ้พี่ตาเวนเร็วอ่ะ <laughs> มันเก่งอ่ะ
เออ
เปล่าพี่ตา
กดตะกร้านะคะกดตะกร้านะคะถุงห้าร้อยกรัมจะเป็นถุงนี้สองถุงค่ะ
ตลกอ่ะ
ถุงนี้สองถุงค่ะมีส่วนลดด้วยนะคะสองถุงมีส่วนลดสองร้อยบาทสองถุงลดสองร้อยบาท รหัสทอทอกดตะกร้าได้เลยรหัสทอทอกดตะกร้าได้เลยสองถุงลดสองร้อยกดตะกร้าเลยจ้ะ นะทุกคน นี่หนึ่งพันสี่ร้อยท่าน ที่ดูกันอยู่
เขาแบ่งขายที่ดิน
ใคร
เนี่ย ที่บุรีรัมย์
อ่าเรื่องเขาสิ
เอาก็เห็นเธอสนใจ
อีฟอร์ดไปพิมพ์เหรอเนี่ย
ไม่ได้พิมพ์ มีห้าไร่แถวตรงศูนย์กระจายสินค้า
บายทุกคนกดตะกร้าค่ะ
นี่
แล้วไปโพสทำไม
ก็เธอบอกว่าสนใจ
ไหนดูซิข้างหน้าสิ
มีที่ดินแถวบุรีรัมย์ตรงไหนปล่อยขายไหมครับพี่แพรรี่สนใจจะย้ายมาอยู่บุรีรัมย์แล้วครับยี่สิบไร่
<laughs> อีฟอร์ดมันบ้าจริงๆนะทุกคนมันไม่ตื่นนะ
นี่คนเขาว่าเนี่ยมีแถวสนามบินยี่สิบไร่ครับ
อีบ้า
โอ้หนัก
สุดยอด
ทุกคนกดตะกร้าหน่อย
สะใภ้บุรีรัมย์มาซ่าน
ทุกคนกดตะกร้าเลย <laughs> เอาตังค์ที่ไหนไปซื้อแล้วไม่มีตังค์ กดตะกร้าเลยกดตะกร้าเลยเร็ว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  กดตะกร้าเลยค่ะกดตะกร้าเลยค่ะ ไปไป ใครใจดีกดตะกร้าหน่อยนะคะใครใจดีกดตะกร้าหน่อย ไปหนึ่งพันสามร้อยท่านอ่ะช่วยกันหน่อยไปคนละออเดอร์สองออเดอร์นะคะ
อ่าทุกคนกดหน่อยเร็วกดหน่อยเร็ว
ใช่คนละออเดอร์สองออเดอร์แค่นั้นเลย
เดี๋ยวเริ่มเมาส์เลย
ใช่เดี๋ยวเริ่มเมาส์เลยแค่นั้นเลยนะหนึ่งพันสามร้อยท่านก็รู้ๆกันอยู่
จะสิบแล้วเนี่ย อืม
ที่เข้ามาก็ทุกคนก็ต้องอุดหนุน
เออ
มันเป็นภารกิจมันเป็นหน้าที่เออมากดจอกดใจให้จ้าขอบคุณค่ะไป
เออ
ถือว่าช่วยกันและกันพี่เอ้ยไปช่วยกัน
อืม
นะทำหน้าที่ที่เราควรทำกัน <laughs> พูดไปเรื่อยนะมันคือการภารกิจและหน้าที่เนาะ
วายแรงมาก
เออการกดกันอะไรกันอย่างเงี้ยมันก็ช่วยกันเนี่ย
เออ ช่วยกัน support กันเออ
อืม จะได้มี กำลังใจระวังระวัง อืม
แล้วมันคือเรื่องจริงไหมไอ้โค้ดลับนั่นอะ
โค้ดลับ ตะกร้าไหนถูกคะตะกร้าสองถุงลดสองร้อยอ่ะค่ะพี่อันนั้นน่ะถูก ตะกร้าสองถุงลดสองร้อยไปเลยออเดอร์ไม่เดินเลยจ้ะแม่มาแล้ว
เนี่ยขาดอีกสองบ้านเนี่ย
ไปไปออเดอร์ยังไม่เดินเลยกดเลย
ขาด ขาดอีกสองบ้านทุกคน
ออเดอร์ยังไม่เดินนะใคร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 สนใจก็ กดเลยเดี๋ยวออเดอร์เดินแล้วจะบอกนะจ๊ะ
อืม อ่ายังไงทุกคน
อ่ายังไง
กดก่อน
พูดแถวนี้ธรรมชาติเยอะมาก
ใช่
กดเลยทุกคนกดเลยช่วยกัน ช่วย support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมจ๊ะ
โอ้ยสะพาน อ๋อถึงแล้วเด็ก
มาเที่ยวเขาใหญ่อีกนะคะยินดีต้อนรับขอบคุณค่ะ
ถึงบุรีรัมย์แล้วเด็ก
ยัง
ไง
จะถึงแล้วนะจะรับไปมา
ทำไมกับบุรีรัมย์ก่อน
ไป ลำปลายมาศตัวนี้เข้าละเข้าลำปลายมาศแล้วค่ะทุกคน เข้าลำปลายมาศและหนึ่งพันหนึ่งร้อยท่านนะจ๊ะกดเลยค่ะ
อ่าทุกคนช่วยกันหน่อยเร็ว
เดี๋ยวสลับกันเข้าปั๊มเนาะ
ได้
เธอเข้าแล้วเดี๋ยวเขาเข้าบ้าง
ได้
แล้วเธอก็เธอเข้าก่อนแล้วเดี๋ยวเขา
เดี๋ยว ได้ครับ
เดี๋ยวเขานั่งไลฟ์นี่แล้วเขาเข้าตัวเองไลฟ์นี่ให้เขาหน่อย
อ่าทุกคนช่วยกันเร็วเดี๋ยวมีเรื่องเมาส์ให้ฟัง
ไปหนึ่งพันหนึ่งร้อยท่านเดี๋ยวเมาส์เดี๋ยวมอย
เมาส์มอยซอยแปดแล้ว
เดี๋ยวเมาส์เดี๋ยวมอยนะจ๊ะเออหนึ่งพันหนึ่งร้อยท่านเดี๋ยวเมาส์เดี๋ยวมอยจ้ะ ไปช่วยกันถือว่าติ๋มขอเถอะไป
อ๋อไปนิดหนึ่งเร็ว
มาเที่ยวบึงสีไฟที่พิจิตรหน่อยค่ะเอาตายแล้ว
โอ้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวไปนะครับ
อืม
แต่ถ้าอยากให้ไปก็ต้องกดก่อนแล้วกันนะ
ไปอ่ะอีกสองบ้านเนี่ยเห็นปะ
เอออีกสองบ้านอีกสองบ้าน
อีกสองบ้านอีกสองบ้านสวัสดีครับ มิตรไปเรียนเก้า เขาจะบอกว่ามิตรไปเรียนเก้าแต่ว่าน่าจะใช้พูดเอาก็เลยเป็นมิตรไปเรียนเก้า
มิสเตรียน <laughs>
เราก็อ่านแล้วเราก็งงว่าอะไรวะมิตรไปเรียนเก้า
เออนะมิสเรียนก็
มิสไปเรียนเก้าไม่มีใครได้ตำแหน่งนี้นะคะยกเว้นดิฉันคนเดียว
เออ
ใน
ปวดมากไหมเดี๋ยวพาเข้านี้ก่อนไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไปก่อน
ไม่เป็นไรครับไปเลย
ไปปั๊มดีๆเยอะแยะมากมายข้างหน้า อันนี้น่าจะเป็นปั๊มเล็ก
ใกล้น่าจะไกลปะ
ไป สั่งแล้วค่ะขอบคุณไปไหนคะคุณแพรรี่คุณแบม
โอ้ยน่ารักมาก
ไปส่งแฟนจ้ะส่งแฟนกลับบ้านนะแล้วเดี๋ยวก็ เอ๊บาล่ะเออบอกเขากดกดหน่อย
ทุกคนกดหน่อยครับกดหน่อยครับ please
เออพีซ
เออถือว่าช่วยกันเนาะเพราะว่าเราจะได้เล่าข่าวกันไปต่อเรื่อยๆเพราะว่าตอนนี้เทยนิวทำงานหนักมากเลยนะครับเพราะว่าสนใจถ้าสนใจข่าวเราก็ต้องแบบ support สินค้าเราด้วยนะครับเราจะได้มีแรงเอ่อหาข่าวให้เทยนิวมารายงานในทุกๆวันนะครับ
เออ <laughs> ระวังระวังระวัง กดตะกร้ากดตะกร้า
เมื่อไหร่จะแต่งงานกันคะอ่ะกดก่อนครับกดก่อนเดี๋ยวบอกมีกำหนดการมาแล้ว
อ่า เอ
เอ
อกำหนดมาแล้วนะตอนนี้เออกดตะกร้าก่อนเลย
อ กำหนดการมาแล้วครับ บ้านเสร็จอะไรเสร็จเรียบร้อยเตรียมเลยครับ
เออเออ
ตามตามแบบทุกคนอยากให้เป็นเลยครับเออ
เออกดตะกร้านะคะ
เพราะฉะนั้นต้องช่วยกันกดนะอยากอยากให้แบบเอ่ออยากให้สมหวังเร็วๆทุกคนก็ช่วย support เราเราจะได้แบบ
สมหวังนะคะ
ทำบ้านทำอะไรให้เสร็จเรียบร้อยให้เร็วๆนะครับ
กดตะกร้าเลยนะครับ
อ่ากดก่อนเลยครับกดเลยไหนคนที่พูดเมื่อไหร่จะแต่งกันเมื่อกี้กดหรือยัง
อืมมีคนบอกตั้งใจจะมีลูกกี่คนบอกเขาไปเลย
เออ ประมาณหกเนาะ
ใช่หกน้อยแปดสิบสองแล้วกัน
โอ้ยโหลหนึ่งเลยเหรอ
เออคอกมึงพอดี
<laughs> สิบสองคนครับตั้งใจจะมีลูกสิบสองคนครับ
เอาไว้เตะบอล
เออ เพราะว่าจะผลิตเครื่องด่าไว้นะครับจะผลิตเครื่องด่าไว้แล้วก็จะทำแบบอะไรแบบเป็นบริษัทให้เป็นแบบเทยนิวในอนาคตนะครับเออ่
ใช ใช่
ให้ลูกมาบริหารจัดการเลยครับคนนี้ก็จะเป็นแบบสำนักงานข่าวเผื่อเดี๋ยวอีกคนนึงได้เป็นแบบดาราบ้างอินฟลูเอนเซอร์บ้างได้เป็นแบบเดี๋ยวส่งลูกอีกคนหนึ่งไปบวชบ้างสิบแปดปีอะไรอย่างเงี้ยครับเผื่อจะกลับเผื่อกลับมาได้เป็นมิสเรียนเก้าแทนแม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม ใช่ถูกต้อง
เป็นเรื่องเป็นราวแล้ว
เออ
เป็นเรื่องเป็นราวแล้ว
เออ <laughs> กดตะกร้ากดตะกร้าก่อน
ไปเรื่อยเลยนะ
ทุกคนมาเลยออเดอร์เออเร็วออเดอร์ยังไม่ขึ้นเลยกดก่อนกดก่อนกดก่อนอย่าเพิ่งไร้สาระกันค่ะกดก่อน
อ่ะอีกบ้านเดียวอีกบ้านเดียว บ้านเดียว เออ
กดตะกร้าก่อนเลยถ้าไม่กดตะกร้าจะไม่คุยด้วยแล้วนะ
เออมาเลยทุกคนกดก่อน
ขอแค่บ้านเดียวไปเลยขออีกหนึ่งบ้านช่วยช่วยกัน
อ่ามา
กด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 
กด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 แล้ว
ใจดีกดตะกร้าเลยค่ะกวนมีทอดมีทอดมีกวนมีอุดหนุนกันหน่อยแหมมันจะไป
ถูกต้อง อืม
ไม่เกินใจหรอก
จริงที่เรา
ช่วยกันช่วยกัน
ที่เราเอาไปซื้อใบอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะที่
ตลาดพัดเหรอ
เรียกว่าอะไร เออที่เราไปซื้อสลากพัดแหม
อืมอืม
ยังไม่ได้กินของอร่อยเลย
เอ
เออ
อ
เรามาซื้อทุเรียนเนี่ยเราได้มีแต่ได้ก็ได้
เออมีจะได้กินกับได้กินนะ
เออ
กดเลยจ้ากดเลยจ้า
กดเลยกดเลย
กวนมีทอดมีใจดีกดตะกร้าแค่นั้นแหละ
ควรมีทอนมีเออเรา กดเลยคุ้มเลยเดี๋ยวได้ฟังเลยทีเนี้ยเมาส์เลย เริ่มเลย
ไปไป
เออ
กดตะกร้ากดตะกร้าใจดีกดตะกร้ามาเลยคุณแม่มาโอ้โอ้
เออ โอ้ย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 อ่าใจดีกดตะกร้ามาเลยนะครับเดี๋ยวพาไปดูกระเบยนะ เดี๋ยวจะพาไปดูกระเบย
เออ วันวันนี้เราจะไปดูกระเบยจริงๆ
แต่เนินตะมือกระเบยนะบัด เอ้ยอีกบ้านเดียวอ่ะไม่มาเลยอ่ะ
เอออีกบ้านเดียวกดตะกร้าให้หน่อยแล้วโอ้โอ้
มาหน่อยครับมาหน่อยอ่ะ
กวนมีทอดมีใจดีกดตะกร้ากวนมีทอดมีใจดีกดตะกร้าพูดแค่นี้แหละ
เออ
กวนมีทอดมีใจดีกดตะกร้าเออนี่แหละสโลแกนกวนมีทอดมีใจดีกดตะกร้า
ใจดีกดตะกร้า
ไปไปไป
ไปไปทุกคนอีกนิดนึงเดียว
ช่วยกันช่วยกัน นะคะอืมนี่แหละ
ที่สุดเลย
ที่สุดของที่สุดตอนนี้เราอยู่วัดบึง
วัดบึงตะโก
ตะโก
อยู่ตะโกแล้วนี่ถึงเร็วมาก
เคาะแล้ว
โอ้ยทำไมถึงเร็วจังอ๋อ
แม่แดงถามว่ากระเบยที่ไหน
เออกระบอยเอลสรอตะเข้าจุยบาท กระบอยซีซอ เริ่มเริ่มตัวมือกระบอยนะบาทกระบอยกระบอยเพอกระบอยเพิกกระบอยเผือก กระบอยเผือกนะบัด เริ่มตัวมือเพราะว่ากินน้องติงจนเจมอีเตี้ยบาท
เฮ้เฮ้เฮ้
กินน้องจะติงเจมอีเตี้ย เออเจมประดับเอ่ออันนี้กี้ออยเธอกาเธอโอยเมนตังเออเจริญ
ภรรยาสั่งทานอร่อยมากเห็นปะล่ะเออแปลด้วยมีคนบอก
แปลว่า
ทุกคนมาแล้วหนึ่งพันสองร้อยท่าน
แปลว่ากดตะกร้าก่อนครับ
แปลว่ากดตะกร้าก่อนป้าอีกสองบ้านอีกสองบ้าน โอ้อีกสองบ้าน รถก็โยกเหลือเกิน อีกสองบ้านอีกสองบ้านมีคนบอกว่ารถหรูมากนะคะมีเงินก็ซื้อสิมันจะไปยากอะไรล่ะ มีเงินเขาก็ขายให้เออขยันเข้า
มัน มันเป็นวาสนาของประกรณ์นี่แหละทุกคน
กดตะกร้ากดตะกร้านะคะกดตะกร้าเลยโอ้โอ้โอ้ สองถุงขอบคุณค่ะ
ก็เห็นเธอพูดบอกว่าจะไปดูที่ดินสองพันไร่ ก็เลยหาให้ไง
ไปไปทุกคนกดตะกร้าเลย กดตะกร้าเลยกระเบยบะหนีกระเบยกระเบย
สรุปลุงเนวินโมเมนต์ มีอยู่แถวนี้อยู่ครับสนไหม
<laughs> ทุกคนมาเลยแล้ว กดตะกร้ากดตะกร้านะคะกวนมีทอดมีกดตะกร้าเลย
อุ้ยมาแล้วอีกหนึ่งบ้าน
อีกหนึ่งบ้านไปกวนมีทอดมี
ทุกคนตอนนี้มันได้น้อยอ่ะขอเพิ่มอีกสักห้าบ้านได้ไหมเอ่ย
ไปไป ใช่ไปกดตะกร้าหน่อยกวนมีทอดมีเลยเร็ว
ขออีกห้าบ้านได้ไหมเอ่ย
กวนมีทอดมีใจดีกดตะกร้าเออ
ช่วยกันเร็ว
กวนมีทอดมีใจดีกดตะกร้าเลยกวนมีทอดมีใจดีกดตะกร้าได้เลย กวนมีทอดมีนะคะ ไป ใครใจดีกดตะกร้านะคะขอบคุณค่ะ
ทั้งคืนทุรมง ฉันยังไม่ไหว
เพิ่งได้รับพวงมาลัยดอกมะลิเมื่อเช้านี้นี่เอง
เป็นไงบ้างเลิศไหมทุกคน
เอออาจารย์เห็นคลิปอาจารย์สมปองที่ผมส่งไปให้ไหม
ฮะ
อาจารย์เห็นคลิปอาจารย์สมปองที่ผมส่งไปให้
คลิปอะไร
เห็นคลิปอาจารย์สมปองที่ส่งไปให้ไหม
ไม่เห็นเลยคลิปเกี่ยวกับอะไร
น่าจะ
ในไลน์อาจารย์ลองเปิด
ไอ้พวงมาลัยนี่แหละ
เหรอ
อาจารย์ลองเปิดดูในไลน์ดู
มันเกี่ยวกับอะไร
เกี่ยวกับพวงมะลิจานนั่น
<laughs> ปีหน้าปีหน้าเอาใหม่เลย
ปีนี้ทำขายปีหน้าก็มีคนเรียนแบบ
เออเนาะ
อืม
ปีนี้แบบทดลองระบบไง เดี๋ยวปีหน้าเริ่มเลยพี่ตะ
แต่ปีหน้ามีคนขายตัดราคา
เออพี่ตะเดี๋ยวอันนี้ขอด้วยนะ
อันไหนนะ
เออช่วยทำพวงมาลัยเงินขอด้วยนะปีหน้า
ได้เลยครับ
ได้ได้เลย
ได้เลย
จริงอะไรที่เป็นเงินต้องทำ
เออเนาะ ใช่ไหมแพรรี่
ทุกคนกดตะกร้านะคะ ช่วยกัน
เพื่อทำใส่เทศกาลปีใหม่ก็ได้นะ
เออเนาะพี่ตะเฮ้ยดีว่ะ
ของขวัญปีใหม่เหรอ
ใช่ของขวัญปีใหม่ให้แม่อะไรเงี้ย
ใส่ของขวัญปีใหม่ตรงนี้นะ
ใจดีกดตะกร้าได้เลยนะคะเก้าร้อยเก้าสิบท่าน
เออว่ะ ดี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 
จะถึงเทศกาลแล้ว
โอ้ รถโยกมาก ทุกคนเดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วนะ
เฮ้ยเอาดีๆจริงเหรอ
จริงเวียนหัวไม่ใช่อะไร มันรถมันตาย
อืม
ทุกคนเดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วนะคะใครจะอุดหนุนทุเรียนกดตะกร้าเลยใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ให้ด้วยนะจ๊ะไป
แต่ไม่ได้พูด
ไม่พูดเพราะว่าเป็นคนไม่กด
เออไม่มีคนกด
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวขากลับไลฟ์ใหม่ เดี๋ยว
เสียใจอ่ะทุกคนไม่กดอ่ะไม่ถึงสิบบ้านเลย
เดี๋ยวขากลับยาวๆเลยขากลับ ห้าชั่วโมง
โอ้โห
เดี๋ยวไลฟ์ฉ่ำเลย
<laughs>
ห้าชั่วโมงบนรถ ให้มันรู้ไป ติดตามแล้วค่ะโอเคเดินทางปลอดภัยนะคะขอบคุณคุณปุ๊กกี้ค่ะเดี๋ยวเขาแวะเข้าปั๊มเดี๋ยวเจอปั๊มแล้วเดี๋ยวลงไลฟ์ละ
นี่เจอพอดีเลย
มันไม่เอาปั๊มนี้ไม่เอา
เหรอ
เอ พี จี โอจีเหรอ
ปวดฉี่
เนี่ยเข้าเส้นนี้ก็มีผับมาเข้าเส้นหลัก
ไม่เป็นไรอะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวคาดเลย อ่ากดตะกร้าก่อนกดตะกร้าก่อนได้ไหมกดตะกร้าก่อนเก้าร้อยเก้าสิบหกท่านไป
โอ้คนดูเยอะนะเนี่ย
อู้
อุ้ยทำอะไรวะเนี่ยทำดีจัง
บึงน้ำ มีบึงน้ำด้วยมีสระน้ำด้วย
เอ้าจะถึงแล้วนี่
อู้
แป๊บเดียวเอง
บึงน้ำ
ฉันนั้นกลัวจะติดเธอเสียก่อน ติดแบบไม่ได้นอน
เราอยู่
นี่ไงบุรีรัมย์อ๋อตัวนี้ละ
ทั้ง คืน
สองพระองค์วะเนี่ย
ทุกคนแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
บ๊ายบาย